สวัสดีครับ itdiy ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการต่อปรีนะครับผม ก็จะแนะนำเป็นการต่อปรีที่ใช้ได้ทั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ผมใช้ภายในรถนะครับ แล้วก็เอาเครื่องเสียงรถยนต์นี้นะครับ ผมไปต่อฟังเล่นภายในบ้านนะครับ ปีนี้ปกติมันจะเป็น 5 band 7 band 10 band นะครับ หรือจะเป็น 3 band ก็จะมีนะครับผม การต่อใช้งานก็เหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ประยุกต์ใช้กันได้ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมมาดูที่ตัวปรีนะครับ ที่ผมเอามานะครับผมเป็นปรีแบบ 7 band นะครับผมของ Blue Wave นะครับ เรามาเริ่มจากการต่อสายไฟเลี้ยงเข้าตัวปรีนะครับผม ที่ปรีนะครับผมด้านบนนะครับ บนฝามันนะครับ ตรงนี้นะครับผมมันจะมีบอกตำแหน่งสายไฟเข้าอยู่นะครับผมก็จะมีตัว GND นะครับผมสำหรับยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับผม GND นะครับจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตัวนี้คือสายกราวนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าไฟลบนะครับผมตัวกลางนะครับผมจะเขียนว่าแบตนะครับผมแล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ บางรุ่นนะครับผมมันจะเขียนว่า B บวกหรือบางรุ่นอาจจะเขียนว่า 12 โวลต์นะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับผมเป็นช่องด้านขวานะครับยี่ห้อนี้รุ่นนี้จะเขียนว่ารีโมทนะครับ บางรุ่นอาจจะเขียนว่า REM นะครับผมตัวนี้เป็นสายรีโมทเป็นไฟบวก 12 โวลต์นะครับเข้ามาเพื่อที่จะให้ตัวปรีตัวนี้ทำงานได้นะครับผมการต่อสายไฟเข้านะครับ ผมจะใช้สายตัวนี้นะครับผมสายที่ผมทำมานะครับ โดยให้หัวสีแดงนี้นะครับผมเป็นไฟบวกนะครับ หรือไฟแบตนะครับผมแล้วก็สีดำนะครับผมก็จะเป็น ground หรือว่าไฟลบนะครับผมการต่อนะครับผมให้เราต่อสายไฟสีแดงนะครับผมเส้นสีแดงนะครับ ก็คือไฟที่มาจากแบตเตอรี่เลยนะครับผมอันนี้ถ้าเกิดเราใช้ปรีนะครับ เราจะต้องมี power ด้วยนะครับ ก็คือเราต้องเดินสายจากแบตเตอรี่มาเข้าตัว power amp อยู่แล้วนะครับ ก็ให้ปอกสายไฟที่มาจากแบตเตอรี่เข้า power amp นะครับ ปอกนะครับอย่าตัดนะครับผมแล้วก็เอาไปจ้ำไฟแล้วก็เดินมาที่ตัวแบตตัวนี้นะครับผมมาต่อที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็สาย ground นะครับผมตัวนี้ก็จะเอาลงตัวถังรถได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ขันนะครับผมขันให้แน่น ได้แล้วนะครับผมเราขันแน่น ไม่หลุดนะครับผม ส่วนสายรีโมทนะครับผมให้เราหาสายไฟนะครับหนึ่งเส้น ก็เอามาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ สายรีโมทนี้นะครับ เราจะไปต่อที่เครื่องเล่นนะครับ โดยหลังเครื่องเล่นนะครับ มันจะมีเขียนเอาไว้อยู่นะครับ ผมว่าเป็น REM นะครับ หรือ PCON นะครับผมที่หลังจอนะครับผมมันจะมีเขียนบอกไว้อยู่นะครับ สายรีโมทนะครับ จะเอาไปเปิดตัว preamp กับตัว power นะครับผมก็จะอยู่ที่ปลั๊กชุดนี้นะครับผมนี่นะครับผมอยู่ที่ชุดสาย RCA นะครับผมมันจะเขียนว่า AmpCon นะครับผมอันนี้เราก็ต่อ สายเข้าไปนะครับ อันนี้ผมทำมาเป็นแบบเสียบนะครับ ถ้าเป็นปกติก็จะเป็นแบบปอกสายนะครับผมแล้วก็พันเทปให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมทำมาเป็น 2 เส้นนะครับ 1 เส้นนะครับผมเอาไปต่อเข้ากับตัว power ขับกลางนะครับ โดยเอามาเข้าที่ช่องนี้นะครับ REM ส่วนสายรีโมท classD ก็พ่วงจากตัว power ขับกลางนะครับ จาก REM นะครับ ไปเข้า REM ของตัว power classD ขับ sub นะครับ ส่วนอีกเส้นก็จะเอาไปต่อเข้ากับ preamp นะครับ สายตัวนี้นะครับผม amp con ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม power ตัวนี้นะครับผมปิดจอไปนะครับผมจอก็จะดับนะครับผม preamp รวมทั้ง power amp ทั้ง 2 ตัวก็จะดับพร้อมกันไปด้วยนะครับผม สัญญาณ output นะครับผมจากตัวเครื่องเล่นนะครับผมเราก็มาดูตรงนี้นะครับผมที่สายชุด RCA ชุดนี้นะครับผมมันจะมีเขียนอยู่นะครับ มันจะเขียนนะว่านี่นะครับ สีขาวนี่นะครับผม FR out กับ FL out นะครับผมสองเส้นนี้นะครับผมเป็นสัญญาณเสียงออกจากจอนะครับผมต่อเข้าสาย RCA นะครับผมที่ไปเข้า Input ของตัวปรีนะครับผมเราก็ดูว่าตัวนี้นะครับผม FR out นะครับผม FR out ตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับผมเราก็ต่อสีแดงนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็ FL out สีขาวนะครับ เราก็ต่อสีขาวนะครับ ถ้าสาย RCA มันเป็นสีดำนะครับผมก็เอาสีดำต่อเข้าสีขาวนะครับ แล้วก็สีแดงต่อเข้าสีแดงนะครับผม สัญญาณเสียงเข้านะครับผมจากตัวเครื่องเล่นนะครับ เป็นสาย RCA เข้ามานะครับผมก็จะวิ่งเข้ามาที่ Input ตัวนี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกใช้งานนะครับเป็น AUX กับ DVD นะครับผมตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกช่องใช้งานได้นะครับ โดยที่มากดที่ตัวนี้นะครับผม มันจะมีเขียนอยู่นะครับผมว่า AUX กับ DVD นะครับ เป็นปุ่มกดนะครับผม มันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับผม ถ้าปุ่มยาวเหลือปุ่มออกมายาวนะครับ เป็นของ AUX นะครับ ถ้าเกิดปุ่มเหลือสั้นๆอย่างนี้นะครับ เป็นของ DVD นะครับ มันจะมีกดปุ่มนะครับ แล้วแต่เรานะครับผม เราเลือกอะไรก็ได้นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมเลือกต่อเป็นของ AUX ตัวนี้นะครับ มันจะเขียนเอาไว้นะครับผมว่า R กับ L นะครับผม แต่ว่าที่หัวเสียบตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีสีอยู่นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ตัว R เป็นสีแดงนะครับผมเราก็เสียบสีแดงเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็สีขาวก็เสียบไปอย่างนี้นะครับผม เห็นนะครับ เราก็จะได้สาย RCA สัญญาณเสียงเข้าเรียบร้อยนะครับผมสายสัญญาณเสียงออกนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับผม output นะครับผมจะมีคู่หน้ากับคู่หลังนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมให้เราเสียบสาย RCA นะครับ ตรงหัวเสียบตรงนี้มันไม่มีสีนะครับ ให้เราเสียบเหมือนกับตัวสัญญาณเข้านะครับผมก็คือ R เป็นแดงนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับผม R แดงนะครับ แล้วก็ L อันนี้สายสัญญาณผมมันเป็นสีดำนะครับผมให้เรายึดสีแดงนะครับผมก็คือ
R เป็นสีแดงนะครับ
อันนี้คือลำโพงคู่หน้านะครับ ที่ตัว power นะครับผมเราจะไปต่อกับตัว Channel 1 นะครับ โดยเรากำหนดให้เป็น Channel 1 กับ Channel 2 เป็นตัวขับลำโพงคู่หน้านะครับผม จากปรีนะครับผม Channel 1 2 คู่หน้านะครับ มาเข้า Input ตัวนี้นะครับ แดงนะครับผม แล้วก็ดำเดี๋ยวผมต่อดำให้ดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวมองไม่เห็นดำนะครับผมไปเข้า Channel 2 นะครับ แล้วก็แดงนะครับเข้า Channel 1 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็กำหนดไว้ว่าเอาไปขับเป็นลำโพงคู่หน้านะครับ ต่อไปเป็นลำโพงคู่หลังนะครับ output ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับลำโพงคู่หน้านะครับ เราก็ต้องต่อสายสัญญาณเพื่อที่จะไปเข้าตัว power นะครับผม โดยเราจะเอาไปเข้าที่ power ตำแหน่ง channel 3 channel 4 นะครับ ให้เราต่อตรงนี้นะครับผมยึดตัวนี้เหมือนกันนะครับผม R เป็นสีแดงนะครับ ต่อที่ RCA นะครับผม R เป็นสีแดงแล้วก็ L เป็นสีดำนะครับผม จากปรีนะครับผม สัญญาณเสียงขับลำโพงคู่หลังนะครับผม ผมก็กำหนดมาเข้าเป็น Channel 3 4 นะครับผมก็คือ 2 อันนี้นะครับ อันนี้เป็น Output นะครับผม เอาไว้ต่อสัญญาณเสียงออกอีกทีนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม เราก็เสียบเข้าไปนะครับ สีแดง สีดำเป็น Channel 4 นะครับผม สีแดงเป็น Channel 3 นะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณเสียงของจากปรีนะครับผมเป็นลำโพงคู่หลังนะครับ การต่อสายสัญญาณ Subwoofer ออกนะครับผมให้เราดูตัวนี้นะครับผม Output Subwoofer นะครับ เราก็ต่อสัญญาณเสียงจากตรงนี้ไปยัง power amp นะครับ ให้เรายึดที่ R ตัวนี้นะครับผมเป็นสีแดงนะครับกับดำนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นสัญญาณโมโนนะครับ ไม่มีผลสำหรับการเสียบนะครับผมเสียบจริง ๆ มันเสียบสลับกันได้นะครับผมแต่ว่าให้เรายึดให้เหมือนกันนะครับผมก็คือ R อยู่ฝั่งขวานะครับผมเป็นสีแดงนะครับผม R สัญญาณเสียง sub จาก preamp ให้เราต่อที่ Input ตัวนี้นะครับผมยึดเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสีดำเป็น L นะครับผมแล้วก็สีแดงเป็น R นะครับ
เรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อใช้งานกับรถยนต์นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะต่อใช้งานแบบในบ้านนะครับผมสามารถที่จะต่อสวิตช์นะครับผมที่ตัว preamp นะครับผมให้มีสวิตช์1ตัวนะครับผมโดยเอาไฟจากตัวสายแบตนะครับผมมาต่อเป็นสวิตช์เข้าไปยังสายรีโมทนะครับเพื่อที่จะเป็นการเปิดปิดการทำงานของปรีนะครับแล้วก็เอาจากสายรีโมทของปรีนะครับไปพ่วงเข้ากับตัว power amp โดยเอาไปเข้าที่ตัว REM ของ power amp นะครับผมแค่นี้นะครับผมเวลาเราสวิตช์เปิดนะครับผม ปรีก็จะทำงานพร้อมกับตัว power amp ขับกลางนะครับ รวมทั้งตัว classD ขับ sub นะครับ มันก็จะทำงานพร้อมกันนะครับ เวลาเราปิดมันก็จะปิดทำงานพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับ ผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมคลิปนะครับ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เขียนคำว่าขอบคุณไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ itdiy แนะนำเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ